รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ VASU STORY ขอนำพาทุกท่านย้อนรอยไปในสมัยรัชกาลที่ 5 ไปดูหญิงสาวชาววังกันว่าเขาแต่งตัวกันอย่างไร โดยเฉพาะชั้นเจ้าฟ้าเจ้านาย ถือว่าเป็นต้นแบบของการแต่งกายที่งดงามเป็นอย่างยิ่ง ไปดูไปชมกันเลยครับ การแต่งกายของสตรีที่จะกล่าวถึงในวันนี้ มียศศักดิ์สูงถึงเป็นพระอัครมเหสี หรือเป็นพระราชินีคู่ราชบัลลังก์ของพระเจ้าแผ่นดิน นั่นก็คือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 5 จัดได้ว่ามีการออกแบบมีการตัดเย็บโดยประณีต ซึ่งเป็นที่ได้รับการยกย่องว่าพระนางทรงแต่งพระองค์ได้อย่างวิจิตรงดงามและเหมาะสมเป็นที่สุด สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีหรือสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 5 มีการแต่งกายในชุดปกติที่นิยมทรงผ้านุ่งเป็นผ้าพื้นหรือเป็นผ้าลายโจงกระเบน ทรงสะพักสบายแถบ มีลวดลายเป็นดอกเล็กๆในผ้าสบาย ผ้าสบายแถบนี้จะกว้างเพียง1 ฟุตเท่านั้น มีจีบเล็กๆห่มเป็นสบายเฉียง ชายสบายจะพาดพระอังสาด้านซ้าย มีสายรัดบั้นพระองค์หรือเข็มขัด แต่จะไม่คาดบ้างก็เป็นได้ ชุดเช่นนี้จะทรงเฉพาะยามที่อยู่ในพระตำหนักเท่านั้น ชุดที่สวมใส่แบบนี้เรียกว่าชุดปกติ ชุดนี้เป็นชุดที่ได้รับการพัฒนาเป็นสากลและทันสมัย เป็นโจงกระเบนที่เป็นผ้าเนื้อดี ฉลองพระองค์เป็นผ้าแพรหรือผ้าลูกไม้สีอ่อน สีขาวหรือสีเรียบ มีแขนยาวหรือแขนเชิ้ตของเสื้อผู้ชาย หรืออาจมีแขนสามส่วนหรือแขนกระบอกแบบไทย แต่จะต้องมีแพรห่มเป็นจีบเล็กๆตามยาว ห้อยชายไว้และรวบชายแค่ช่วงบั้นพระองค์หรือช่วงเอว มีเข็มกลัดติดไว้ให้พออยู่ ผ้าแพรจะต้องใช้สีให้กลมกลืนกับผ้าโจงกระเบนหรือเสื้อ ส่วนเข็มขัดนั้นคาดบ้างหรือไม่คาดบ้างก็ได้หากเสื้อเย็บเข้ารูปแล้ว แล้วก็ไม่คาดเข็มขัดอีก แต่จะกัดเพชรพลอยสวยๆหรือห้อยสายนาฬิกาพก ซึ่งในสมัยนั้นค่อนข้างนิยมไม่น้อยทีเดียว ส่วนรองเท้านั้นจะเป็นรองเท้าหนังมีส้นสีดำหรือสีขาว และใส่ถุงน่องโปร่งมีลวดลายต่างๆบ้าง สีเรียบบ้าง และจะต้องมีสีดำหรือสีขาว เช่นเดียวกับรองเท้า เครื่องแต่งกายของพระองค์เช่นนี้มักจะทรงแต่งในการเสด็จ ลงที่ราชอุทยาน ชุดออกงาน ชุดออกงานของสตรีในสมัยรัชกาลที่ 5 นั้นเป็นชุดที่งดงามและมีการพัฒนาสู่ความ ทันสมัยและเป็นสากลมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะชุดของพระมเหสีราชินียิ่งมีความงดงามเป็นพิเศษ ยามที่ต้องออกรับแขกต่างประเทศหรือราชอาคันตุกะหรืองานพระราชพิธีสำคัญใดๆ เครื่องแต่งพระองค์พระราชินีจะเป็นผ้านุ่งที่ทำด้วยผ้าไหมสียกทองหรือยกเงิน มีเชิงชายมีจีบหน้าไว้ชายพก คาดสายรัดปั้นพระองค์ เป็นสายทองคำหัวลงยาประดับเพชรพลอยแบบโบราณงดงามมาก ฉลองพระองค์เป็นคอกลม แขนกระบอกหรือจีบซึ่งจะมีความยาวจรดข้อพระหัตถ์ ฉลองพระองค์หรือเสื้อนี้จะเป็นผ้าแพรผ้าไหมหรือผ้าตาด หรือลูกไม้เงินทอง และเยียระยับประดับด้วยลูกไม้ หรือริบบิ้น หรือเลื่อมหรือลูกปัดเก๋ไก๋ มีทรงสะพักเป็น ต่วนปักดิ้น เงินทองหรือเป็นริ้วทอง มีลวดลายเป็นเถางดงาม หรือเป็นลายกนกงามวิจิตรมาก สมัยนั้น ห่มห้อยชายสั้นพองาม มีครุยดิ้นหรืออาจไม่มีตามแต่จะดูงาม เครื่องแต่งกายเช่นนี้ต้องประดับสร้อยสังวาลและเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาจักรี แบบบรมราชวงศ์และตราอื่นๆเต็มยศ สมเกียรติขัตติยนารีราชประเพณีไทย งดงามยิ่งนัก